ผู้บอเป็นไงบ้างคะวันนี้
อ่ะผู้บอกกับการเปิดตัวคราวอย่างเป็นทางการของเรา
ครับผมก็อ่าวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่บริษัทของเราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมก็คือ QOW Entertainment ครับผม
ค่ะ
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
อ่ะอัน
ภูมิใจครับเพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาแบบเหมือนเราทำงานแล้วเราไม่เคยได้ออกมาพูดเลยว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยจะทำให้คนหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าแบบเออสรุปแล้วว่าบริษัทเราทำอะไรอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็ได้พูด
เห็นว่ามีแบบอ่านักแสดงเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเด็กในสังกัดแล้วใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ คือจริงๆอยู่ค่ะ
จริงๆอยู่
จริงๆอยู่
อันนี้คือไปหว่านล้อมหรือหลอกล่อไงบ้างคะบอกเพื่อนยังไงบ้าง
เอ่อ ไม่ใช่ทางตรงค่ะ เป็นอ้อมๆอ้อมๆมาใช่
เอาอ้อมมาด้วย
วิธีวิธีการคัดเลือกแบบว่าคนที่จะเข้ามาเป็นเด็กในสังกัดเราเราอย่างไรบ้าง
คือจริงๆปีที่ผ่านมาเราเราพยายามเตรียมพื้นฐานของการที่จะดูแลคนให้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยพอดีว่าเราเหมือนแบบรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
แล้วเจอกันอยู่แล้วใช่
สไตล์การทำงานเข้ากันได้อยู่แล้ว จริงๆก็เลยแบบมาคลอดมาก่อนคนแรก แต่ว่าในปีเนี้ยค่ะ เราจะเริ่มรับคนเพิ่มแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
รอติดตามรายละเอียดแล้วกันครับ
ส่วน
จะจะจะ cast หรือว่าจะเฟ้นหายังไงสำหรับสำหรับค่ายเรา
อ่าผมผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่การแบบว่าเหมือนจัดเป็นอีเวนต์หรือว่าอะไรเงี้ยเพ่ราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยมันจะทุกคนน่ะสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับเราอะในเราในฐานะค่ายเนี่ยเรามีหน้าที่ในการสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาทำไม่ได้หรือว่าส่งเขาให้ไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าคงไม่ได้จัดเป็นงานแต่คงแบบทำเป็นอีเมลขึ้นมาแล้วให้ทุกคนส่งโปรไฟล์เข้ามาอะไรเงี้ยครับครับผม
ใช ค่ะ ส่งใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กใหม่ทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นแบบคนที่มีผลงานมาบ้างแล้วแล้วเอามา
จริงๆไม่มีกรอบเลยค่ะอาจจะเป็นทั้งสองได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ขอขอแค่ให้มั่นใจในตัวเองครับ
มี มีดีลส่วนตัวไหมกับเอ้ยเพื่อนๆมาดึงเข้าค่ายเราไหม
จริงๆยังไม่เคยดีลกับใค
ไม่มี
<laughs>
รเลยใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนมันเพิ่งพร้อมเมื่อสักพักว่าเราคุยกันก่อนอีเวนต์นี่เองค่ะว่าแบบอุ้ยโอเคเราพร้อมแล้วเราดูแลตัวเองได้แล้ว เราพร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้แล้ว
ค่ะพอมาเป็นผู้บริหารจริงๆความรับผิดชอบอะไรใดๆมันเป็นไงบ้างคะแบบปีสองปีที่ผ่านมา
ครับ เอ่
ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ
อ หนักหน่วงครับใช่ครับเหมือนกับว่าพอก่อนหน้านี้ที่เรา <coughs> โทษครับก่อนหน้านี้ที่เราทำงานเบื้องหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะทำแค่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วพอพอเราต้องมาบริหารงานเองปุ๊บอะผมเลยรู้สึกว่ามันยังมีหลายๆอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้อีกแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจของเรามันก็ยังไม่เฉียบคมเรายังไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมน่าจะต้อง
พัฒนากันอีกเยอะใช่
พัฒนากันอีกเยอะเรียนรู้กันอีกเยอะครับผม
คือด้วยภาพภาพว่าพวกหนูยังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะหลายคนก็จะอาจจะมองว่าเฮ้ยทำจริงเหรอหรือว่าแค่ออกหน้าอะไรเงี้ยตรงตรงนี้แบบอยากสื่อสารอะไรกับคนที่แบบอาจจะติดตามอยู่อะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม ทำจริงๆ
ทำจริงสุดๆค่ะ นี่ยังไม่ได้นอนกันเลยค่ะ
ดู เออเขาดู
ไม่แน่นอนเลยครับ
คือเราจะข้ามเส้นยังไงบ้างกับบางคนเขาอาจจะสบประมาทเราว่าแบบ
คนอาจจะมองว่าว่า
เออ
ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยเออ
แค่แค่แบบเอาออกหน้าอะไรเงี้ย
ทรีตี้ค่ะ
แต่ผมผมว่าก็เข้าใจได้ครับเพราะว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังทำเบื้องหน้าอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วเบื้องหลังพอเราทำด้วยคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะไม่ได้ทำจริงหรอกอะไรเงี้ย
นั่นคือเหตุผลที่ในปีที่ผ่านมาเราพยายามทำงานกันให้ได้ให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วค่อยออกมาเปิดบริษัทแล้วก็พูดตรงๆครั้งแรกเพราะว่าเราจะได้แบบเห็นผลงานของเราว่าว่าเราสามารถที่จะทำได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ให้ได้ให้ได้มากที่สุด ใช่ ครับผม
ลูกค้าที่เราเคยทำผ่านมาทั้งหมดก็คือจะเห็นตั้งแต่แรกเลยว่าเราเนี่ยลงไปตั้งแต่ day one เราแบบเข้าไปคุยกับลูกค้ารับบีฟลูกค้าแล้วก็เหมือนอยู่ด้วยทั้งแบบ production ด้วยการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีถ้าเราพูดไปก่อนอาจจะแบบ ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีผลงานออกมาแล้วลูกค้าเห็นแล้วอะไรเงี้ยอาจจะพูดได้มากกว่าแค่คำพูดของเรา
ใช่ใช่ใช่
กับกับการร่วมงานของค่ายของเราพี่เห็นว่ามันจะมีโปรไฟล์จากแบรนด์ที่มันไม่ใช่แบบ
ป
มันเป็นัแบรนด์ global อ่ะที่เราได้ไปร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างที่เราไปได้ดีลดีลใหญ่ๆพวกนั้นมา
งๆเออ
จริงๆในปีที่ผ่านมาค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากค่ะเพราะว่าแต่ละแบรนด์ที่เราได้ทำงานด้วยเป็นแบรนด์แบบ
ใช่ครับ
เนี่ย
แบรนด์ใหญ่หมดเลยแล้วก็ยิ่งพอเขาแบบให้โอกาสให้เราได้กระโจนลงไปทำให้เราได้ออกไอเดียเลยยิ่งแบบตื่นเต้นว่าเราจะทำได้แบบตามที่เขาคาดหวังไหม
ใช่ครับก็ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับในปีที่แล้วโทษทีเสียงผมหายแล้ว
partner ทุกคนนะคะ ใช่ เออร้องเพลงเยอะไปหน่อย
ขอบคุณ partner ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับที่ที่สนับสนุนเรา
แล้วก็ให้โอกาสพวกเราในปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ ครับผม
อย่างอย่างคนรอบข้างแบบเขาชื่นชมเขาว่าแบบเราสองคนดูแบบโตขึ้นดูแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ
เก่ง
จริงๆส่วนมากก็จะเป็นคนในบริษัทที่ใกล้มากจริงเพราะว่าปีที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเลย
ใช่
ทำแต่งาน
<laughs> ทำงานอย่างเดียวเลยเห
ใช่
ทำแต่งาน
รอ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือคือถ้าถ้าพี่ถามแล้วแบบบ้านๆเลยสภาพอยู่ออฟฟิศหนูหนูแบบยังไงมัด
เออ
อ่าไม่ใช่สภาพนี้
ผมมัด
โอ้
แน่นอน <laughs>
จริงเหรอก็คือแบบแบบลุยแบบลุยแบบจริงจัง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำทุกอย่างตั้งแต่คุยลูกค้าทุกอย่างหมดเลย
ใช่
ใช่ครับอันไหนในในกระบวนการไหนที่เราคิดว่าเราจะเป็นต้องเข้าเราก็จะเข้าไปดูทุกทุกกระบวนการ
ใช่ ช่วงแรกๆเนี่ยเข้าหมดแต่ว่าพอหลังๆเริ่มมีทีมก็จะมีบางอย่างที่เราแบบสามารถเหมือน
เหมือนเซต
skip ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
เออหรือว่า step back ออกมาแล้วรอให้ทีมส่ง feedback มาอะไรเงี้ยเราก็จะคอยเช็ค
ใช่แต่จริง ภาพรวมก็คือยังดูทั้งหมดอยู่
มีเป้าหมายไหมคะว่าสูงสุดของเราของบริษัทเราคืออะไรตั้งกันไว้ไหม
เค พี ไอ
เอ่
เอาจริงๆแล้วอะถ้าหนูอะยังไม่ได้ตั้งขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้มันได้ดีขึ้นกับปีนี้เพราะว่าอยากจะทำงานที่มากขึ้นกว่าในปีนี้สนุกกว่าปีนี้
อ ใช่ครับแล้วก็
คือที่ผ่านมาก็สนุกแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะทำให้มันแตกต่างมากขึ้นไปอีก
แล้วปีนี้โจทย์พวกเรายากด้วยสิได้ข่าวได้ข่าวต้องรับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ผิดชอบแล้ว
เป้าหมาย
มีทั้ง festival อันหนึ่งที่ต้องดูแล
ใช่
stage
ใช่
จริงๆปีที่แล้วเรามีการเรียนรู้กันกับพี่วุฒิไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะตลอดปีที่ผ่านมามีการแบบไปช่วยเบื้องหลังบ้างบางอย่างหรือว่าไป่สังเกตการณ์คิดว่าปีนี้น่าจะผ่านไปได้ค่ะ
ใช น่าจะผ่านไปได้ครับ
ชิลไหม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
บอกได้เดี๋ยวพวกพี่ก็ support ได้ทางนี้แหละ
ใช่
เออ
แสดงว่า
คือผมว่าผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีด้วยครับพอเราได้งานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าสเกลบริษัทเรามันก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้พี่ๆทีมงานตอนนี้ไม่เหนื่อยเกินไปอะไร
แต่แต่งานเบื้องหน้าก็ยังไม่เฟดเนาะ
ยังครับยังครับ
เป็นเบื้องหน้ายังทำอยู่ค่ะ
ยังยังยังอยู่
ถ้าถ้าพี่ถามเอาแบบจริงๆภาษาคนรู้จักกันนะมันมันรวยไหมลูกแบบว่า
<laughs>
เออแบบอยากรู้แบบเออ
มันมันได้กำไรไหม
เฮ้ยไอเลย
หรือว่าหนูอยากอยากอยากหาประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยอ
เออ
จริงๆปีแรกเป็น
ยาก
part การหาประสบการณ์ซะส่วนใหญ่ค่ะปี
อ๋อ
ใช่ใช่
ต่อไปอยากรวยค่ะ
อ๋อประสบเพราะตอนนี้อยาก
หวังเงินด้วยนะ
หวังหวังอะ
หวังเงินหวังอะไรทำอะไร
ผมอยากรวยตั้งแต่เกิดแล้วครับ
อ๋อเอ็นดูแสดงว่าต้องมีทะเลาะกันบ้างแหละ
เออ
ไม่ค่อยนะคะถ้าใน part การทำงาน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เถียงกันเรื่องงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ
ใช่ค่ะแต่แต่ว่าไม่ถึงกับทะเลาะแต่ว่าก็การทำงานมันเหมือน
ใช่ใช่
brainstorm กันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะก็ในอ่ะเอาฝากบริษัทก่อนจะได้ถามวาเลนไทน์ลูกอ่ะ
เออ
ค่ะก็ฝาก
ฝากแบบ
Cloud Entertainment ด้วยนะคะเบื้องหน้าก็ยังรับเบื้องหลังก็รับค่ะ
ครับผม ครับผมยังไงถ้าเอ่อสนใจอยากร่วมงานกับเรานะครับเรายินดีมากๆนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ
อ่ะปังๆนะลูกอ่ะวาเลนไทน์
ปา
วาเลนไทน์ค่ะ
เป็นไงลูกวาเลนไทน์
เมื่อวานค่ะ
วาเลนไทน์ซ้อมอยู่นี่ครับ
ใช่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ให้นาฬิกากันพายพี่คิดว่าจะ
อ๋อใช่ใช่แต่ว่าคือผมเมื่อวานผมก็ซื้อนาฬิกาให้แล้วก็หลังจากที่ซ้อมเสร็จก็ให้อะไรเงี้ยครับ
ทำทำไมถึงแบบให้นาฬิกาเจเจ
จะได้มีเวลาเหรอ
จะได้มีเวลานอน
เอ็นดู
ที่ตอนตอนแรกผมคิดว่าผมจะให้อย่างอื่นแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเออไหนๆก็ให้แล้วเราเราน่าจะให้อะไรที่มันแบบมีมูลค่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้าแบบ
เออ
อย่างน้อยอย่างน้อยถ้าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาขายมันก็จะได้มีราคา
น่ารัก
อ้าว
ไม่เผื่อพูดเผื่อ
คิดเผื่อ
ขายได้ขายได้
เพื่อที่รายได้เป็นกำไร
เป็นอะไร
พูดเผื่อ
เออ
ไม่
เออ
เสียงขาย
ไม่แล้ว แล้วตอนที่ให้นี่คือเขาไหว้แบบนี้ป่ะคะบ้านหนูไหว้แบบนี้ไหม
ไม่ตอนตอนที่ไหว้ผมไม่ได้อยู่อะผมกลับไป
ไม่ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วครับแต่ว่าคือคือผมมาก็เอาไปทิ้งไว้ให้เขาที่ห้องตอนที่ผมไป fitting อะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับ
ยัง ยังเหนิงเองคาดหวังไหมว่าวันวาเลนไทน์ฉันจะต้องได้อะไรอะไร
จริงๆไม่คาดหวังเพราะปีที่แล้วหนูได้หินหินในดอกหินกระบอกไม้ปลอม
เวอร์
เวอร์
หินกระบอกไม้ปลอม
ไม่ไม่
จำได้ว่าที่มันเป็นขวดแก้วอ่ะขวดแก้วมีก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังแล้ว
เอา เออเออ
เออ
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบพูดกดดันนะคะแต่รู้สึกว่ายุ่งมากๆเลยช่วงนี้แล้วก็ไม่คิดว่าเขาแบบจะมีเวลาไปหา
แล้วเมื่อวานทำลายผมแย่มากคือผมมาซ้อม
เออ
เอ้ยมาบวงสรวงบวงสรวงเสร็จผมไปโรงพยาบาลฉีดยาแล้วผมก็กลับมาซ้อมแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็เอาไปให้เขาอะไร
อ่า
แล้วก็ซ้อม
เงี้ยครับ
สู้ชีวิต
โอ
อั
้
แย่
นอันนี้
มาก
เลย
เริ่มเป็นการเมาแล้วเริ่มไม่มีอะไรแล้ว
<laughs>
แล้ว
ค่ะแต่ว่าต้าเหนือถูกใจเนาะถูกใจเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ๋อ
แล้วเหนืองล่ะเหนืองล่ะให้อะไรเจ
ให้อะไรเจ
ยังไม่ได้ให้เลย
เราอะ อ้าว
เนี่ย
ทวงดีเจทวงไหม
เพราะว่าไม่ได้คิดว่าแบบมันจะเหมือนมีอะไรคิดว่าก็คือทำงานกันเลย
เออ
แล้ว
ไม่เป็นไรแต่ผมไม่ซีเรียส
เลิศ
ผมไม่ซีเรียส
แล้วมีแผนจะแบบทำงานหนักมีแผนจะไปเที่ยวพักผ่อนอะไรไหมคะซัมเมอร์ summer
ตอนนี้ยังเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นตอนปีใหม่อะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลุยงานเต็มที่อะครับครับผม
ใช่
อย่างอย่างปีนี้เป็นวาเลนไทน์ปีเท่าไหร่ของคู่เราแล้วอะ
จำ
จำได้ไหม
น่าจะปีที่เจ็ด
เจ็ดอุ้ยเร็วจัง
อะไรที่ทำให้แบบคู่เรามันยังแบบ
เร็ว
อยู่ได้
ทะเลาะกันตลอดเวลาทะเลาะกันแบบสุดๆแล้ว
เนี่ยถามแม่
แต่ไม่กลัวใช่ไหมเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ต้อง
รอรอดู
หรอก
รอดูรอดู
นานจังอ่ะ
มีแล้วจะบอกนะคะ
เออ
อ่า
ครับผม
แต่ทุกวันนี้ก็ happy
โอเคอยู่เรื่อยๆอ่ะ
โอเคเรื่อยๆครับ
ใช่
ค่ะหมดแล้วแหละเนาะ
โอเค
ขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มานะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ปังๆรวยๆนะลูก
ปังเลยรวย
เจริญเจริญนะลูกนะ อวยพรนะ
อวยพรอวยพร